ยังดราม่าไม่เลิกสำหรับกรณีที่ลิลลี่แฟนเก่าและผู้จัดการส่วนตัวนักร้องชื่อดังอิลสลิกโพสต์หลังออกรายการโหนกระแสปะทะบาสผู้จัดคอนเสิร์ตที่มีเรื่องราวกับอิลสลิกและที่เป็นประเด็นก็คือเรื่องที่มีการเรียกเก็บเงินค่าแจกลายเซ็นและค่ารถเพิ่มที่ฝั่งบาสอ้างว่ามีแชทและถ้าเปิดออกมาเมื่อไหร่ลิลลี่มีแต่จะเสีย ล่าสุดกลางดึกคืนที่ผ่านมาทางฝั่งลิลลี่ได้มีการไลฟ์สดผ่านแอป TikTok และทางด้านบาสเองก็ได้มาขึ้นไลฟ์ด้วยพร้อมกับคนชื่อปอนที่มาช่วยเป็นคนกลางให้ โดยทางฝั่งลิลลี่ก็ได้โชว์หลักฐานแชทต่างๆออกมาให้ดู เพื่อเป็นการยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง แต่ทางบาสก็โต้กลับว่าได้รับการยืนยันจากทางอิลสลิกว่าไม่เคยรับรู้ถึงเรื่องค่ารถ ห้าหมื่น บาท หรือค่าแจกลายเซ็น หนึ่งแสน บาทตามที่ลิลลี่เคยแจ้งเลย ซึ่งผลสรุปทางฝั่งบาสและลิลลี่เหมือนจะเคลียร์ใจจบลงด้วยดี เพราะทางบาสก็บอกว่าไม่ติดใจเอาความกับฝ่ายหญิงแล้ว แต่ยังจะขอดำเนินคดีกับอิลสลิกต่อในเรื่องของค่าเสียหาย ส่วนการร่วมงานหลังจากนี้นั้นคงต้องรอดูต่อไปในอนาคต
ปัญหาเรื่องที่แบบให้ผมช่วยบอกว่าเงินนี้เป็นของขวัญถ้าที่ตอบผมก็ไม่ได้ติดใจเลยพี่ทีนี้พอผมไม่ได้ไปช่วยพูดนะครับผมไม่ได้ไปช่วยพูดกับพี่อิวนะ
ครับ อืมอืม
อ่ะผ่านไปพี่ดีบอกนะ
อ๋ออ๋อคือคือบาสบาสไม่ได้บอกพี่อิวว่าเฮ้ยเออช่วยช่วยโอนคืนพี่ลี่หน่อยบาสไม่ได้พูดใช่ไหม
ไม่พูดครับเพราะว่าผมผมตอนนั้นผมเริ่มเอ๊ะจะเอ๊ะแล้วว่าเฮ้ย สรุปมันอะไรวะเนี่ยผมก็งงแล้วทีนี้พี่ลี่ก็เลยบอกว่านั่นเดี๋ยวไม่เป็นไรบาสเดี๋ยวพี่เงินนี้พี่อิวอยากได้ให้เอาไปเลยทั้งนั้นที่พี่อิวจะเรียกค่ารถผมก็เริ่มเริ่มงงนะพี่แต่ผมอะงงด้วยชินด้วยกับการโดนโดนเรียกเพิ่มผมก็เลยแล้วพี่ลีก็เลยบอกว่าบาสไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเอาเงินสดหน้างานผมก็บอกได้ครับพี่เดี๋ยวมาเอาเงินสดหน้างานแล้วครับอะไรเงี้ยแค่นี้เลยครับพี่
ในเมื่อบาสตอนแรกบาสบอกว่าบาสจะบาสจะรับผิดชอบเองก็คือเท่ากับว่าพี่อิวเรียกถูกไหมไม่ใช่ลี่เรียก
อ่าใช่อ่าพี่อิวเป็นคนเรียกอ่าพี่อิวเป็นคนเรียก
อะไรนะอะไรนะพี่ อะไรนะ
คือเท่ากับว่าค่าเดินทางเนี่ยพี่อิวเป็นคนเรียกถูกไหมไม่ใช่ลี่
ใช่ครับใช่ครับ
พี่ลี่มาเรียกผมพี่ลี่เป็นคนมาเรียกผมผมไม่ได้คุยกับพี่อิวเลย
อ่าโอเคโอเคอ่ะ
อ่าโอเคโอเคอ๋อในมุมบาสคืออย่างนี้โอเคเข้าใจแล้ว
เข้าใจละ
บาสเนี่ยเขาไม่ได้คุยกับพี่อิวเขาคุยกับพี่
เข้าใจละ
ไม่ได้คุยผมคุยผ่านพี่ลี่อย่างเดียวครับ
ลี่เพราะฉะนั้นพี่ลี่เป็นคนเรียก เออโอเคโอเค
พี่อิวไม่ได้มาเรียกผมแม้แต่นิดเดียว
พี่ลิลลี่ก็เลยส่งไปหาบาสบาสบอกบาสห้าแสนห้านะก็คือรวมยังโอม
รวมโอนตอนแรกใช่
อ่าตอนแรกมันเป็นอย่างนี้พี่ลี่เขาเข้าใจแบบนี้แต่เสร็จปั๊บบาสเข้าใจอีกแบบนึงว่า
นี่ผิด นี่ ความผิดของลี่
เอ่อค่าตัวห้าแสนห้า ถูกไหมบาส
คือรวมโอมแล้วตอนแรกอ่ะเออลี่ผิด
บาสบาสเข้าใจแบบนั้นป่ะ
ใช่บาสเข้าใจว่าห้าแสนห้าคือรวมโอมแล้วในตอนแรก
รวมโอมแล้ว
ใช่คือเพราะมันเป็นความ
ใช่ไหม
พี่ปอนครับ
ผิดของลี่
อ่าอ่าบาสว่ามา
ความผิดของลี่เอง
ลิอ้าวแล้วทำไมพี่ลี่ไม่บอกว่าเป็นความผิดของพี่เมื่อกี้เนี่ยตอนพี่ไลฟ์ตอนปั๊บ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 อะ
ไม่ ลี่บอกแต่แรกเลยไม่เชื่อถามคนในไลฟ์
แต่แต่พี่ลี่ผมไม่ได้ผมไม่ ผมไม่ได้อยากมาทะเลาะกับพี่เอางี้
ลี่ไม่ลี่
คือผม
เออ
บอกตั้งแต่แรก
ไม่
ไม่ไม่
เลยว่า
ผมอะ
ไม่ไม่
ลี่เข้าใจ
รู้สึก
บาส
ผิด
ดีกับพี่
บาสเอางี้เอางี้วันเนี้ยคือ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 วันเนี้ยพี่ลี่อ่ะเขาตั้งธงไว้ว่า
ทุกคนดูแต่แรกอ่ะ
ว่าโดนคนด่าทั้งประเทศที่มีการเรียกเงินอ่ะพี่ฟังผมเลยพี่ปอน
เขา อ่ะครับ
ผมมาดีลปุ๊บมีสัญญา มีอิวสี่แสนห้ายังโอมหนึ่งแสนบาทไม่ใช่มีการมาเล่นฟิงแต่แรกอ่ะปุ๊บจบ
ครับ
ผมจ่ายเงินโปรโมทขายบัตรไปแล้วปึ้ง
อืม
แล้วทำไมไม่บอกผมล่ะว่าเข้าใจผิดทำไมถึงมาบอกตอนนี้มาบอกในไลฟ์ทำไมไม่บอกไม่บอกผม
ก็เรียก ตัวลี่เองอ่ะก็เพิ่งรู้ตอนหลังเพราะ
ก็เพิ่งรู้แล้วทำไมไม่บอกผมตั้งแต่ตอนนู้นเลยล่ะผมจะไม่ได้ลง
ไม่ใช่ไม่ใช่คือ
ผมจะไม่ได้มองที่แบบผิดผิดมาตลอดพี่ลี่
ลี่อะทะเลาะกับพี่อิวตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดใช่ไหม
อ่ะ
ลี่ทะเลาะกับพี่อิวจนถึงที่สิบเอ็ดสิบเอ็ดจนถึงปลายเดือนอ่ะลี่ก็เพิ่งรู้ทีหลังเพราะลี่ไม่ได้คุยเลยบาสก็รู้ว่าลี่บล็อกพี่อิวหมดเลยตอนนี้ลี่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ๋อบาสอะคิดว่าเข้าใจว่าพี่ลี่เป็นคนเรียกถูกไหม
ครับ
อ่ะโอเค
อ๋อ เข้าใจละ
นี่แหละนี่แหละคือมันผิดกันตรงนี้
บาสเข้าใจผิด เออบาสอะเข้าใจผิด
เข้าใจผิดกันตรงนี้เลย
คิดว่าลี่เป็นคนเรียก
ไม่แต่แต่ แต่อันเนี้ยก็ก็โทษก็ก็จะไปโทษบาสร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้เพราะว่าในมุมของผู้จัดงานอ่ะพี่พี่ลี่ก็ต้องเข้าใจด้วยว่า
เอออันนี้เข้าใจ
เฮ้ยคนคนจ่ายเงินน่ะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะคิดได้ว่าอ้าวกูจ้างศิลปินน่ะกูกูก็อยากโอนโอนให้ศิลปินโดยตรงแต่ทีเนี้ยพอพอมันมีคนประสานงานบาสเขาก็ต้องตั้งรับไว้ก่อนว่าจะมีการแบบเฮ้ยกินกิน
อาหัวคิว
กินส่วนต่างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยมุมบาสเขาก็ต้องระวังไว้
เข้าใจ อ่ะอ่ะ
อ่าโอเคถูกไหมบาส
ไม่ได้รู้เรื่องนี้
บาสเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ตอบแทนเลยบาสคือพี่ลี่เขาทะเลาะกับพี่อิวถูกไหม
ครับ
ยาว
มาประเด็นมันคืออันนั้น
ยาว
อ่าโอเคครับพี่ปอนผมโอเครับทราบทุกอย่างครับ
ถูกไหม นั่นแหละมันเรื่องมันคืออย่างนี้เลย
ผมไม่ ไม่ได้อยากมาทะเลาะกับเขาครับ
ใช่เราไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
อ่าครับครับครับพี่โอเค
อ่ะโอเคอ่ะอ่ะประเด็นนี้ประเด็นนี้ขอโทษกันนะประเด็นนี้ขอโทษกันจบก่อน
แมรี่ขอโทษเพราะเป็นความผิดลี่
อ่ะประเด็นนี้เคลียร์คือบาสเนี่ยที่เขาไปพูดพูดว่าแบบเรียกเพิ่มหนึ่งแสนเพราะอ่ะอันนี้อันนี้ก็ต้องก็ต้องยอมรับว่ามันมันมันเป็นความมันเป็นความ
เพราะบาสเข้าใจลี่ผิดไง เข้าใจผิด
เข้าใจที่มันคลาดเคลื่อนกันตรงนี้ด้วยมันเกิดจากตรงนี้ด้วยถูกไหม
ครับ ครับ
ถูกไหม
ครับ
อ่าบาสเขาก็เลยเข้าใจว่าเนี่ยเป็นการเรียกเพิ่มหนึ่งแสน